คลอดลูกชายคนแรกแห่ยินดีกับนางเอกคนดัง เรียกได้ว่าเป็นกระแสข่าวที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้ มีชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจ และแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวของนางเอกสาวคนดังที่ได้กำเนิดลูกชายคนแรกแล้ว นักแสดงหญิงจอนฮเยบิน ได้ให้กำเนิดลูกชายที่แข็งแรงแล้ว ตามรายงานของสื่อเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม จอนเยบินได้ให้กำเนิดลูกชายที่โรงพยาบาลในกรุงโซล เมื่อวันที่ 30 กันยายน ทั้งแม่และลูกมีสุขภาพแข็งแรง ปัจจุบันนักแสดงสาวได้กลายเป็นคุณแม่เต็มตัวแล้ว โดยนักแสดงหญิงจอนเยบินได้เข้าพิธีวิวาห์กับสามีได้ประมาณ 3 ปีแล้ว กับสามีนอกวงการของเธอ โดยเธอนั้นได้เข้าประตูวิวาห์กันไปเมื่อเดือนธันวาคมปี 2019 ในขณะเดียวกันจอนเยบินกำลังจะมีผลงานซีรีส์เรื่อง Revolutionary Sister ทางช่อง KBS 2 ขอแสดงความยินดีกับนักแสดงและครอบครัวของเธอสำหรับจอนฮเยบิน เข้าวงการบันเทิงในฐานะนักร้องเมื่อปี 2002 ก่อนจะผันตัวมาเป็นนักแสดงเต็มตัว